จากตอนที่แล้วผมได้พูดว่าน้ำต้องสูงแค่ไหนถึงจะท่วมทั้งประเทศไทย ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาจำลองในสถานการณ์ที่ตรงข้ามกัน นั่นก็คือถ้าระดับน้ำทะเลลดลง แผนที่ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เริ่มจากระดับน้ำลบหนึ่งเมตร ในระยะแรกพื้นที่ชายหาดรอบประเทศ ระยะห่างจากชายหาดจะลดลงไปประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ระดับน้ำลบสองเมตร ในระดับนี้ความเปลี่ยนแปลงทางธรณีเริ่มเด่นชัดขึ้น โดยหลักๆแล้วพื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะน้ำจะลดลงไปมาก และจังหวัดที่ติดกับทะเลทั่วประเทศ ระยะห่างจากชายฝั่งจะลดลงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตร แล้วแต่พื้นที่ ระยะที่สาม ลบห้าเมตร สำหรับระยะนี้พื้นที่ทะเลโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยนั้น ระดับน้ำทะเลจะลดลงไปอย่างมาก รวมไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะสมุย และเกาะพะงันด้วยเช่นกัน ระยะที่สี่ ลบสิบ เมตร ระยะนี้อ่าวไทยตอนบนจะบรรจบและเชื่อมต่อกัน ชายหาดจากทั่วประเทศจะยิ่งห่างมากกว่าเดิมประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองพันห้าร้อย เมตร หรืออาจมากกว่านั้นตามแต่ละพื้นที่ ระยะที่ห้า ลบห้าสิบ เมตร เมื่อมาถึงระยะนี้พื้นที่อ่าวไทยตอนกลางและตอนล่างจะยิ่งเล็กลงกว่าเดิม และโซนอื่นๆในประเทศจะมีพื้นดินเพิ่มมากขึ้น ระยะที่หก ลบหนึ่งร้อย เมตร ในระยะสุดท้ายพื้นที่อ่าวไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่เหลืออีกต่อไป เพราะความลึกเฉลี่ยของอ่าวไทยนั้นมีเพียงแค่ สี่สิบห้า เมตร และความลึกสูงสุด แปดสิบ เมตร และในท้ายที่สุด ถ้านำพื้นที่ทะเลที่อยู่ในเขตไทยมาบวกเข้ากับขนาดพื้นที่ในปัจจุบัน ก็จะได้เพิ่มจาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร เป็น เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร โดยจะได้เพิ่มมาถึง สี่แสนสามหมื่น ตารางกิโลเมตร และจะทำให้ประเทศไทยนั้นใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียน และใหญ่เป็นอันดับที่สามสิบสองของโลก จากเดิมอันดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลก ถ้าน้ำทะเลจะหายไปหมดสักขนาดนี้ แล้วผมจะเอาปลาที่ไหนกินล่ะ ซึ่ง